สวัสดีครับ เจอกันช่องแอร์ลั่นทุ่งนะครับผมเมื่อนี้มีโอกาสเข้ามาเล่นในเมืองกาฬสินธุ์ครับผมพาแม่ๆหลานๆมาเล่น แวะ กินไก่ย่างวิเชียรก่อนเข้าเมืองกาฬสินธุ์ หอม ก่อนจะเข้าเมืองกาฬสินธุ์แวะ เออร้านหยังเนาะครับนี่ มีชื่อร้านเนาะครับ
ไก่ย่างวิเชียร
ตามชื่อป้ายเลยเนาะครับ
ไก่ย่างวิเชียรบุรีมอดินแดง
มอดินแดง อืม อาสั่งปลาเผาตัวหนึงแล้วก็ ไก่ ตัวหนึงแล้วก็ส้มตำโคกหนึง
รอปลาสุกก่อนนะคะ
สด
แป๊บนึงค่ะ
หรือเจียวแต่ไก่ก็ได้เอาสองตัวก็ได้ มันจังว่าได้ครับ
โอ้อันไก่เฮามีอยู่อบตัวหนึง
บ่
เออก็อบมาอยู่ล่ะว่าปลานี้อยากกับไก่
อ่า
ปลาปลานิ่มก็ได้ค่ะแป๊บเดียว
เดี๋ยวมันใส่จะสุกล่ะเพราะล้นๆก็ค่อยก็กินได้
อ่า พอดีหวานหวาน
เอาไปเคยดากเอาตะกร้าแม่ละ
บ่จะไปที่เขากัน ส้มตำมาแล้ว
อาจมานั่งนะพี่ให้ยังเห็นนั่งทั้งหมดไหม
ว่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเร็ว
สวัสดีจ้าจ้าสวยเลยให้จ้าสวยสักคน
สวัสดีจ้าเร็ว
จ้า
โอ้ย มา ติบข้าวติบข้าวเรา อ่ะ
ไก่เฮาตาเขาจานเขาน้องคนเอา
เนาะ เจ้าเสียวยังมาอีกนะ
มีปิ้งไก่อยู่
ซ่อนกับไก่กับปาก
เอาซ่อนมา
อันนี้ไก่บ้านห่อมาเองครับผมหลานสาวเป็นคนอบ นี่ปลาเผาก็มาแล้ว โอ้ร้อนๆเลย ชด
โอ้แม่ก็ได้หลายเถอะพาก็ได้
เอา เอา
เดี๋ยวเลิกเลยเลย
เดี๋ยวเราจะพาชิมส้มตำกันนะครับ
เป็นเจ้าบอกว่าตรงนี้แล้วมาเจ้าบอก ที่มาให้อ่อนนิ้วในเด้ออันนี้เอาอันนี้เด้อ นี่ของหลานอ่อนนิ้วกินปลา
นี่ร้อนๆเลยนี่
อืมปลาของน้องเอาเนี่ย ปลาแซ่บๆแต่ของน้องอ่อนนิ้วไหม เนาะเยอะตับไก่กับนี้ ไอ้ไอ้โอบผมว่า เดี๋ยวพี่เด้ออันนี้เด้อเด้อขยะ น้องก็
ร้อนๆกับน้ำจิ้ม
รสชาติก็
โอ้น้ำจิ้มแซ่บ นิวกินข้าวกับอะไรเนาะ อิ่มแล้วบ่นะ
ก็เปียกเลยบอกพริกเนาะกำบ่แหลกคือบัด
เดี๋ยวเดี๋ยว ไก่หนึ่งบ้าน จิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มหวานลองน้ำจิ้มหวานนะ
กินปลาไม่อยู่ ไม่กิน กินปลาอาดกันนะ
คนเก่งเมารถ
หมดมือเลยจ้ะ
<laughs> อร่อยไหม อร่อยไหมจ๊ะ คนหน่อย
อร่อยมาก
มีแต่เนื้อแซ่บๆครับผมไม่กินเขานอกบ้าน ใส่ใส่เนื้อกินเธอ เยี่ยมกันนะ เยี่ยมก่อนเมียเมียกีฬามากบอกเยี่ยมก่อน
อร่อยมาก
อร่อยมาก โอเยส <laughs> อร่อยเยอะป่ะ อู้ทาเพื่อนนางกินแม่ <laughs>
อร่อยมาก
เออ ร้านหนานางครับผมอยู่มอดินแดงก่อนเขา กาฬสินธุ์เพื่อได้ผ่านมากกับแวะมาชิมกันเลยครับผม ไม่แพงครับผม วันนี้ร้อยเก้าสิบบาทเอง ย่างสดๆใหม่ๆแซ่บอยู่ไหมเนี่ยหอม
แซ่บ
อืม
มันมันห่อนเลย
มันหวานมันแซ่บ
มันแซ่บ มันบ่คาว
อืม สดๆใจเย็นๆเราก็ได้กินของอร่อยๆ ครับผมเดี๋ยวพร้อมเดินทางต่อต่อไปที่นี้
ลาวอีกบ่ อีกบ่นอกบ้านแซ่บ
ช่วงนี้ก็ บ่ค่อยได้ถ่าย YouTube เท่าใดนะครับผมครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดถูกใจให้นำครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับกับหลานๆบัด
สวัสดีจ้า
บ๊ายบายสวัสดีจ้าบ๊ายบายเห็นหน้ากันนะ
จ้าสวยจ้า ไว้นั่งสวยๆเนี่ยเนี่ย
<laughs>
เอาอีกบ่